สวัสดีท่านผู้ชมครับ พามาเบิ่งว่าวเครื่องบิน แห่งเมืองร้อยเกิน มื้อนี้สอดแจ้งหลายหมู่บ้านอยู่ หลายดวงอยู่ครับนี่ คุณพ่อเพิ่นสิเอาลงแล้วล่ะ เวลาตอนนี้ประมาณจะ 9 โมงครับ สาวว่าวลงแล้ว ครับ สามดวงเด้ สองดวงอยู่ข้างบน กำลังสิสาวลงแล้วเด้อนี่ ทางอีสานบ้านเฮาครับ โอ้ มาแล้ว มาแล้ว สองดวงข้างบนเพิ่นบ่ทันเอาลงเด้ พ่อเพิ่นสิเอาดวงนี้ลงก่อน ว่าวเครื่องบิน สนูไปนะ ดังเบิดคืนเนี่ยครับ นี่ จับเข้าเลยเด้นี่ นี่ วับ ลงพื้นแบบมืออาชีพ เบิ่งไกลเนาะ นี่นะว่าวเครื่องบินครับ ทางพี้เพิ่นเล่นนะว่าวเครื่องบิน นั่นเด้อ สองดวงบนก็ว่าวเครื่องบิน นี่ ตอนนี้ประมาณ 9 โมงแหละ ลมแบบยังดีอยู่ แต่ว่าเพิ่นสิเอาลงมาก่อน สิมาปรับแต่งสนูก่อนมื้อนี้ อึบ เบิ่งรอบๆ ว่าวกัน นี่นะครับ ว่าวเครื่องบินครับ หลายคนอาจจะยังบ่เห็นเด้ ซึ่งผมเองก็เพิ่ง ผมแต่เคยเล่นนี่แหละ <laughs> แต่เคยเห็นครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ส่ำนี้เด้อครับ เดี๋ยวมาคลิปใหม่ คลิปแล่นยามค่ำยามแลง